การที่จะสร้างรายได้เนี่ยนะครับของ YouTube เนี่ยมีทั้งหมดครับ สิบ ช่องทางครับทุกคน โอ้โห มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะ ในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดนะฮะเจ็ดวิธีในการทำเงินจากทั้งหมด สิบ แสดงว่าอีก สาม วิธีเนี่ยนะครับนะ โอ้โห เราอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะ ผ่านกฎสร้างรายได้ด้วยผู้ติดตามเนี่ย ห้าร้อย คนกฎใหม่นะฮะ ตอนนี้นะครับ YouTube เนี่ยได้ประกาศออกแล้วว่ามาประเทศไทยเนี่ยเร็วๆนี้นะ เป็นยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับนะผมจะเล่าเนื่องจากว่าในงาน YouTube Partner Day เนี่ยนะฮะทาง YouTube ก็ได้ให้ข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยนะครับว่าจะมาที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับในเร็วๆนี้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปชมในสไลด์เนี่ยที่ผมเนี่ยนะฮะเอามาแบ่งปันกับทุกคนนะก่อนอื่นนะครับนะผมขอแค่ทุกคนเนี่ยฮะอาจจะคอมเมนต์ขอบคุณหรือไม่ก็กดไลค์นะฮะกดแชร์ไปพร้อมกับติดตามช่องครูยูดูแล YouTube ไว้นะครับแล้วเราจะได้มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตให้กับทุกคนนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับนะตรงนี้นะครับนะเขาบอกว่าในการที่จะสร้างรายได้เนี่ยนะครับของ YouTube เนี่ยมีทั้งหมดครับสิบช่องทางครับทุกคน โอ้โห มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะสำหรับคนที่ใหม่ๆเนี่ยนะครับนะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะครู YouTube เนี่ยมันทำเงินอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้า YouTube เนี่ยนะครับนะมันมีอะไรบ้างครับเห็นเขาบอกว่านะครับตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดนะฮะเจ็ดวิธีในการทำเงินจากทั้งหมด สิบ แสดงว่าอีก สาม วิธีนี้นะครับนะเราอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะ วิธีหนึ่งเนี่ยเราจะได้เงินจากค่าโฆษณาโดยปกติใช่ไหมเราก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่ามีคลิปของเราเนี่ยนะฮะลงไปใน YouTube แล้วเนี่ยนะฮะมีโฆษณาขึ้นเนี่ยเราก็ได้เงิน อันนี้ก็คือวิธีปกติที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ วิธีที่สองก็คือมาจากสิ่งที่เรียกว่า YouTube Premium อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งอันที่สองนะ ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยฮะเขาซื้อระบบ YouTube Premium ที่จะใช้งานเพื่อที่จะมาให้โฆษณาขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยนะฮะเข้ามาดูในช่องเราเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็จะได้ส่วนแบ่งจากสิ่งที่เรียกว่า YouTube Premium นะครับอันตัวที่สามนะครับนะอันนี้ก็คือ Super Chat เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าระบบ Super Chat เนี่ยนะครับนะเราก็สามารถที่จะทำเงินได้นะ มีระบบที่เป็น Super Sticker อีกหนึ่งอันนะครับอันที่สี่ อันนี้ก็คือเปิดใช้งานที่ไทยแล้ว และระบบที่เป็น Super Thanks นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะฮะถ้าเกิดว่าใครเห็นสัญลักษณ์เป็นลักษณะของแบบนี้อยู่นะที่เป็น Super Thanks นะครับตอนที่ขณะดูคลิปนี้อยู่นะอาจจะขึ้นอยู่มุมๆนะฮะตรงทางด้านขวาอะไรเงี้ยนะเราสามารถที่จะกดนะเพื่อที่จะให้กำลังใจนะฮะกับทีมงานแล้วก็ผมที่ทำคลิปขึ้นมาให้กับทุกคนนะนะต่อไปก็คือระบบที่เป็น Membership นะครับอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะจอย Membership เนี่ยก็จะได้ดูคลิปที่เป็นพิเศษพิเศษนะครับนะและต่อไปก็คือระบบช้อปปิ้งครับนะจริงๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มมาแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ในลักษณะของการ stream สดนะครับนะแล้วก็เป็นตัวที่เป็นช้อปปิ้งได้นะนะครับโอเคนะฮะตอนนี้เนี่ยครับยังมีอีก หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ก็คือน่าจะยังไม่เข้ามาที่ไทยนะครับโอเคนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ไทยเนี่ยเข้ามาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัวแล้วก็มีตรงนี้นะครับอ่ากรอบสีนี้นะเราสามารถที่จะทำเงินผ่านระบบพวกนี้ได้เลยนะครับอ่าปรบมือให้กับ YouTube หน่อยครับ อ่ อันนี้นะนะครับนะเอาล่ะนะครับนะเรามาถึงสไลด์อันนี้นะครับซึ่ง YouTube ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเปิดสร้างรายได้เนี่ยเราจะต้องเนี่ยผ่านกฎเงื่อนไขอะไรบ้างอ่าโอเคนะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับนะเงื่อนไขเดิมเนี่ยนะครับนะเราจะต้องมี หนึ่งพัน ผู้ติดตามถูกไหมครับและก็มีไปนะครับนะ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยภายใน หนึ่ง ปีโอเคไหมอันนี้ก็คือเงื่อนไขปกติเนี่ยที่เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้ถูกไหมหรือเราจะเป็นนะครับมีคลิปที่เป็นคลิป Short เนี่ยสิบล้านวิวอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขที่เรารู้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เข้าใจเงื่อนไขนี้นะกรุณากลับไปดูคลิปที่ผมอธิบายไว้นะว่ากฎเก่ากฎใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะซึ่งไอตัวที่เป็นกฎใหม่เนี่ยนะครับนะเขาเนี่ยนะฮะจะมาใช้กับตัวนี้ครับทุกคนนะนี่นะนะครับตัวนี้ครับ วาย พี พี Fan Funding นั่นหมายความว่าเขาจะใช้เฉพาะ Fan Funding นะที่เกิดการสร้างรายได้จากตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างเอ่ยนี่ไงครับ Super Chat Super Sticker Super Thanks และก็นะครับระบบ Membership เห็นไหมฮะอันนี้เราแยกกันนะซึ่งเดิมเนี่ยนะครับนะเราเนี่ยนะฮะจะมีผู้ติดตามเนี่ย หนึ่งพัน คนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็มี สิบ ล้านวิว Short ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับที่มันเป็นกฎใหม่ ห้าร้อย คนเบื้องต้นนะเราจะเข้ามาสู่การสร้างรายได้ของไอ้เจ้าระบบที่เป็น Fan Funding นี้ได้เลยนะครับซึ่งเห็นไหมครับเขาบอกว่า more detail เห็นไหมฮะ coming in สองพันยี่สิบสาม อ่าเนี่ยซึ่งเราก็รอไอ้เจ้าระบบนี้อยู่นะซึ่งจะให้เราเนี่ยนะครับเปิดสร้างรายได้เนี่ยผ่านสิ่งที่เรียกว่า Fan Funding เนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับเพราะเพียงแค่ผู้ติดตามเนี่ยห้าร้อยคนนะเดี๋ยวมีเงื่อนไขอีกเราไปดูต่อนะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่ผมเคยอธิบายไปแล้วถูกไหมครับนะว่าอันเดิมเนี่ยนะครับก็คืออันนี้ใช่ไหมครับอ่าหน้าตาเนี่ยนะฮะอันเดิมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ถูกไหมที่เราสามารถที่จะทำเงินผ่านระบบต่างๆได้ทั้งรายได้จากโฆษณาการเป็นสมาชิกของช่องถูกไหมครับนะรวมถึง YouTube Premium ถูกไหมครับระบบช้อปปิ้งอ่า Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks ต่างๆอันนี้ก็คือผมได้อธิบายไปแล้วถูกไหมครับนะพอมาเงื่อนไขที่เป็นอะไรครับห้าร้อยคนอ่านี่ก็คือเงื่อนไขนี้นะที่เราพูดกันไปเนี่ยนะครับเราจะต้องเป็นนะครับเข้าเกณฑ์นี้อ่าเน้นย้ำอีกครั้งนึงนะทุกคนนะเราเนี่ยนะครับนะจะใช้ได้เฉพาะตัวที่เป็นนะครับ Membership ถูกไหมครับซุปช้อปปิ้งแล้วก็ระบบซูเปอร์ต่างๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้ซึ่งเขาแยกกันอยู่นะนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยห้าร้อยคนและก็มีชั่วโมงเนี่ย สามพัน ชั่วโมงเนี่ยภายในหนึ่งปีเราจะเปิดสร้างรายได้ผ่านสิ่งที่เรียกว่าระบบ Fan Funding ถูกปะนะครับนะก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นี่โอเคไหมเงื่อนไขที่เราได้เนี่ยเราจะได้ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับเข้าเงื่อนไข กฎที่เป็น ห้าร้อย คน แล้วก็ สามพัน ชั่วโมงใน หนึ่ง ปีโอเคไหมแต่ถ้าเกิดพอเราทำไปเรื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะแล้วเราเนี่ยนะครับผ่านโปรแกรมอันนี้นี่นะครับนะเราก็จะได้ไปครับได้ครอบคลุมเนี่ยทั้งหมดเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยนะครับนะเหมือนกับลดเงื่อนไขเนี่ยมาสำหรับระบบ fan funding โอเคไหมครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนนะโอเคนะผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อนะครับอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขที่เป็นนะฮะนี่แบบเดิมที่เป็นแบบ หนึ่งพัน คนโอเคไหมครับอันนี้เป็นเงื่อนไขไปนะครับแบบใหม่ที่เป็นแบบ ห้าร้อย คนไอ้ทั้งสองแบบเนี่ยยังคงเนี่ยใช้งานอยู่นะซึ่งตอนนี้เริ่มต้นที่ต่างประเทศนะครับและเห็นไหมเมื่อกี้เขาบอกว่ากำลังที่จะเข้ามาในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยต่อไปนี้นะครับเราก็นั่งรอว่าเอ๊ะจะเข้าไทยเนี่ยตอนไหนนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสงสัยเรื่องไหนนะครับนะสามารถที่จะคอมเมนต์กันด้านล่างเลยนะครับและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากมีโอกาสนะครับเปิดสร้างรายได้ได้เร็วขึ้นนะครับตอนนี้ผมมีคลาสเรียนที่ชื่อว่า YouTube Expert นะครับซึ่งก็มีนักเรียนเนี่ยเรียนกันหลายร้อยคนอยู่นะครับนะแต่คอร์สที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับนะก็คือสำหรับคนที่ต้องการเรียนแบบจริงจังนะก็เหมือนกับคล้ายๆกับค่าลงทะเบียนนั่นแหละนะฮะก็ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งเราสามารถเอาวิชานี้ไปใช้ได้เนี่ยตลอดชีพเลยนะครับนะซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนออนไลน์ได้เลยนะครับทุกคนดูรายละเอียดด้านล่างแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเฮ้ยจารย์ครูผมยังไม่มีทุนคุณก็เรียนฟรีในช่องผมไปก่อนนะซึ่งก็มีคลิปตั้งแต่สอนเปิดช่องเลยนะครับและก็เทคนิคต่างๆสามารถที่จะไล่เรียนกันเนี่ยได้ในทุกๆคลิปเลยนะครับหรือถ้าเกิดมีคำถามใดๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมครูยูดูแล YouTube ก็มีข่าวดีเรื่องของกฎ ห้าร้อย คนเนี่ยโดยการที่ทีมงาน YouTube เนี่ยนะครับเขาก็มายืนยันนะครับว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาในประเทศไทยนะครับเราได้แค่รอเท่านั้นครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสวัสดีครับไปแล้วฮะทุกคน
หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร